สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดี Ministry of View นะครับ อยู่บ้านดูสารคดีไปด้วยกันนะครับ ความตั้งใจหลักนะครับ ตั้งแต่แรกที่รัฐบาลทั่วโลกกำลังควบคุมเรื่องโควิดแพร่ระบาดอยู่ เราคือประเทศแรกๆนะครับ ที่ใช้มาตรการล็อกดาวน์ เพื่อนๆกระทั่งแอดมินเอง หากโดนกักตัวอยู่ทักสองอาทิตย์ในบ้านคงไม่ไหวแน่ๆ แต่ก็มีสารคดีดีๆ ที่ทำให้ พวกเราอยู่บ้านได้นานขึ้นนะครับ จึงเกิดไอเดียสร้างช่อง ที่จะรวบรวมสารคดีดูสนุกให้ความรู้มารวมอยู่ที่ที่เดียวกัน เราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าจะทำประโยชน์ให้สุขภาพจิตที่ดี ใช้เวลาช่วงนี้ให้มีประโยชน์มากที่สุด เราจึงทำวิดีโอสารคดีหลายรูปแบบทั้งจักรวาลวิทยาครับวิวัฒนาการ ผจญภัย โลกโบราณ อาหาร และความบันเทิง และนำเนื้อหาวิดีโอ และเพลงมาเรียบเรียงใหม่ ปรับคุณภาพ ความคมชัด ตัดส่วนที่ไม่กระชับ ให้กระชับเข้าใจง่าย ให้ความรู้และที่สำคัญนะครับ ตื่นเต้นและให้อรรถรสมากกว่าเดิมกว่าเวอร์ชันเก่า ส่วนตัวคิดว่านี่เป็นคอนเทนต์ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน และเป็นเรื่องที่ดีที่จะนำสารคดีให้ความรู้มาปรับปรุงประสิทธิภาพก่อนจะเผยแพร่สู่ผู้ชม หากท่านผู้ชมมีคำถาม หรืออยากพูดคุยกับทางรายการ สามารถทำได้ที่ใต้วิดีโอข้างล่างนี้เลยครับ อย่าลืมกดสดิ่งครับ อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการรับชมสารคดีใหม่ๆ จากเราครับ ท่านสามารถเลือกชมเนื้อหาอื่นๆได้ภายในช่องนะครับ อยู่บ้านดูสารคดีกับเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ